สิบ อันดับเรือยอชท์สุดหรูระดับโลกราคาแพงเกินจินตนาการปี สองพันสิบแปด การเป็นเจ้าของเรือยอชท์เป็นความสุขที่ค่อนข้างแพง เรือยอชท์อาจมีราคาแพงมากถึงมากที่สุด เรือยอชท์สุดหรูที่ไม่ซ้ำกันดังกล่าวถูกสร้างขึ้นตามคำสั่งของคนที่ร่ำรวยมาก และค่าใช้จ่ายไม่ได้จบแค่นั้นสิ่งที่ตามมาคือค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาประจำวันของเรือที่สวยงามเหล่านี้ ดังนั้นไม่ใช่มีเงินแค่ซื้อมาครอบครอง แต่คุณต้องมีเงินมาก พอที่จะบำรุงรักษาพวกมันให้สวยงามและหรูหราเหมือนเมื่อแรกที่คุณเป็นเจ้าของด้วย เรามาดูเรือยอชท์ที่มีราคาแพงที่สุดในโลกประจำปี สองพันสิบแปด กันค่ะ ว่ามีความงามขนาดไหน อันดับที่ สิบ เลดี้มูรา สองร้อยสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ เลดี้มูราถูกสร้างขึ้นโดยอู่ต่อเรือบลูบวกวอสในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ สำหรับนักธุรกิจซาอุดีอาระเบียนัสเซอร์อัลราชิด ชื่อบนเรือยอชท์ด้านนอกเป็นตัวอักษรทำจากมองคำแท้ ความฟุ้งเฟ้อไม่ได้จบลงที่นั่น ลักษณะพิเศษที่น่าทึ่งที่สุดของเลดี้มูราคือแพลตฟอร์มไฮดรอลิกตกแต่งด้วยหาดทรายต้นปาล์มและเก้าอี้อาบแดดจริงๆทำให้เรือลำนี้กลายเป็นโอเอซิสลอยน้ำ นอกจากนี้ยังสามารถรองรับแขกได้ถึง สามสิบ คนไม่รวมลูกเรืออีก หกสิบ คนอันดับที่ เก้า อัลมีกาบี สองร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐสร้างโดยนายปีเตอร์สคิไฟเวลเฟล ประเทศเยอรมนีเพื่อนายกรัฐมนตรีของเคลตาและรัฐมนตรีต่างประเทศฮามัดบินคอลีฟะอัตสานีเรือนี้มีห้องสวีท สิบ ห้องรองรับคนได้ถึง ยี่สิบสี่ คน แต่ละห้องมีห้องน้ำพร้อมห้องนั่งเล่น และห้องนอนเตียงคู่ มีห้อง วี ไอ พี สอง ห้องสำหรับเจ้าของเรือ และมีห้องพัก ห้าสิบห้า ห้องสำหรับลูกเรือ จุดเด่นของเรือลำนี้คือโรงภาพยนตร์บนเรือดาดฟ้าสระว่ายน้ำและลานจอดเฮลิคอปเตอร์รวมถึงบาร์ด้านนอกสระว่ายน้ำจากุซซี่ และอุปกรณ์กีฬาทางน้ำหลากหลายประเภท อันดับที่ แปด ไดแอลบ้า สองร้อยห้าสิบหก ล้านเหรียญสหรัฐ สร้างโดยเลิศเส้นยากในปีพศศาลา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยเป็นผู้มีอำนาจของรัสเซียอลิเชอร์อุสมานอฟมีความยาว สามร้อยหกสิบจุดแปดเก้า ฟุต และมีสระว่ายน้ำและลานจอดเฮลิคอปเตอร์ท่ามกลางคุณสมบัติสุดหรูอื่นๆอีกมากมาย รวมทั้งมีพื้นที่เพียงพอบนดาดฟ้าเพื่อรองรับผู้เข้าร่วม ยี่สิบ คนและลูกเรือจำนวน สี่สิบแปด คนอันดับที่ เจ็ด อัลเซต สามร้อย ล้านเหรียญสหรัฐเรือยอชท์สุดหรูลำนี้ถูกตั้งชื่อตามกาโบสบินเซตอัลเซตสุลต่านออแมนเรือลำนี้เป็นที่ตั้งของห้องโถงขนาดใหญ่มากพอ ที่จะรองรับวงดนตรีขนาด ห้าสิบ ชิ้นในช่วงเวลาที่ก่อสร้างในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ และพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นั้นก็ได้รับการยอมรับว่าเป็นเรือยอชท์ที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองของโลกและสามารถรองรับแขกได้ถึง เจ็ดสิบ คนและมีพนักงาน หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คนอันดับที่ หก มอเตอร์ยาช เอ สามร้อยยี่สิบสาม ล้านเหรียญสหรัฐได้รับการออกแบบโดยบลูบวก วอสจากฮัมบูร์กสำหรับแอนดรีและอเล็กซานดราเมลนิเตนโกมหาเศรษฐีรัสเซียและภรรยาภายในเรือมีห้องสวีทสำหรับแขกหกห้องซึ่งสามารถเปลี่ยนเป็นห้องนอนขนาดใหญ่ได้ถึงสี่ห้องด้วยกำแพงที่เคลื่อนที่ ด้านบนเรือยนต์ยาชเอมีโรงเก็บเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์และเรือเร็วขนาด สามสิบ ฟุตรวมทั้งสระว่ายน้ำสามแห่งรองรับแขกได้ถึง สิบสี่ คนและมีพื้นที่เพียงพอสำหรับลูกเรือ สี่สิบสอง คนอันดับที่ ห้า ดูไบ สามร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ เรือที่สวยงามลำนี้ประกอบด้วยพื้นที่อาบแดดหลายแห่งภายในตกแต่งด้วยโมเสกทำมือที่ประณีตมีบันไดเวียนที่สวยงามพร้อมด้วยกระจกที่เปลี่ยนสีด้วยแสงที่เข้ามาจากดาดฟ้าด้านบน นอกจากนี้ยังมีห้องสวีท วี ไอ พี และห้องสวีทสำหรับแขกจำนวนมากพื้นที่ของลูกเรือสามารถรองรับคนได้ถึง หนึ่งร้อยสิบห้า คนมีลานจอดเฮลิคอปเตอร์ที่รองรับเฮลิคอปเตอร์ได้ถึง เก้าจุดห้า ตันอันดับที่ สี่ แอซัม หกร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ เรือโดยสารหรูนี้ซึ่งเพิ่งถูกส่งมอบให้กับเชคคาลิฟาบินไซอัลนายัน ประธานาธิบดีสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และเอมีออฟอาบูดาบีเป็นเรือยอชท์สุดหรูที่มีราคาแพงเป็นอันดับสี่ของโลกที่ผู้ผลิตโม้ว่าแอซัมเป็นเรือยอชท์ที่ซับซ้อนและท้าทายที่สุดที่เคยสร้างขึ้นมา มีความยาวของเรือ ห้าร้อยเก้าสิบ ฟุต ทำความเร็วได้มากกว่า สามสิบ นอตหรือ สามสิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมง การตกแต่งภายในที่หรูหราได้รับการออกแบบโดยนักตกแต่งภายในชาวฝรั่งเศสคริสโตเฟลีโอนีอันดับที่ สาม Street of Monaco หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านเหรียญสหรัฐซุปเปอร์อาร์คลำนี้มีขนาด ห้าร้อย ฟุต การออกแบบได้จำลองสถานที่สำคัญของโมนาโกเอามาไว้บนเรือ มีทั้งคาสิโนสระว่ายน้ำสนามเทนนิสห้องนั่งเล่นหรูหรา นอกจากนี้ยังมีห้องสวีทเจ็ดห้อง รองรับได้ถึง สิบหก คน พร้อมห้องรับรองแขกห้องน้ำห้องแต่งตัวและระเบียงทั้งหมดในห้องเอเทรียมซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของเรือซึ่งแผ่กระจายไปทั่วสามชั้นและขยายไปถึง สี่พันแปดร้อย ตารางฟุตพร้อมเฮลิคอปเตอร์และเรือดำน้ำอันดับที่สอง Eclipse หนึ่งจุดห้า พันล้านเหรียญสหรัฐสร้างขึ้นโดย Blue และ Wars of Hamburg และมีความยาวถึง ห้าร้อยสามสิบหก ฟุตทำให้เป็นเมืองลอยน้ำที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโลกขนาดมหึมาของ Eclipse ช่วยให้พื้นที่ของเรือมีคุณสมบัติพิเศษมากมายรวมถึงห้องโดยสาร ยี่สิบสี่ ห้องสระว่ายน้ำอุ่น สอง แห่งและห้องโถงดิสโก้สามารถรองรับเฮลิคอปเตอร์ได้ถึงสองลำและเรือดำน้ำขนาดเล็กที่ดำได้ลึกถึง ห้าสิบ เมตร มีระบบตรวจจับผู้บุกรุกและระบบป้องกันขีปนาวุธในขณะที่ห้องนอนและสะพานหลักของเรือยอชท์มีการหุ้มเกราะป้องกันและกระสุนปืนใหญ่รวมทั้งเลเซอร์ตรวจพื้นที่โดยรอบอันดับที่หนึ่ง History Supreme สี่จุดห้า พันล้านเหรียญสหรัฐถูกออกแบบโดยสจวต ฮาเกสที่มีชื่อเสียงระดับโลกในสหราชอาณาจักรซึ่งใช้เวลามากกว่า สาม ปีในการสร้างและถูกซื้อโดยนักธุรกิจชาวมาเลเซียที่ไม่ระบุชื่อในราคา สี่พันห้าร้อย ล้านเหรียญ พวกเขาประดับเรือทั้งหมดให้พ้นจากฐานของเรือเคลือบด้วยทองคำขาวบางๆในโซนรับประทานอาหารดาดฟ้าราวบันไดหนึ่งในคุณสมบัติโดดเด่นที่สุดของซุปเปอร์อันงดงามนี้คือห้องนอนใหญ่ มีลักษณะเป็นกำแพงที่ทำจากหินอุกกาบาตและรูปปั้นที่ทำจากกระดูกเตอรันโนซอรัสเร็กซ์ของแท้ ความแพงแบบสุดๆของเรืออาจจะมาจากการตกแต่งด้วยทองคำแท้ที่มีน้ำหนักรวมถึง หกสิบแปด กิโลกรัมเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆชอบเรือลำไหนบ้างคะก็คอมเมนต์บอกแอร์ด้วยนะคะ